ทันทีที่เงาปีศาจจำนวนมากเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ กลุ่มนักสำรวจก็ถูกต้อนให้จนมุม อานนท์มองไปยังชายปริศนาที่เป็นเงาบนโขดหินอย่างไม่ละสายตา เขาคือผู้ควบคุมเงาปีศาจทั้งหมด และการจะรอดไปได้ก็มีเพียงแค่ต้องจัดการเขาเท่านั้น จัดการไอ้เงาปีศาจนั่นซะ อานนท์ตะโกนบอกทุกคน ก่อนจะหันปืนไปที่ชายที่เป็นเงาบนโขดหิน และเริ่มยิงทันที แต่ชายปริศนากลับหายตัวไปอย่างรวดเร็วราวกับเป็นควัน ก่อนจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่ด้านหลังของอานนท์ ทำให้เงาปีศาจที่อยู่ด้านหน้าพุ่งเข้ามาจู่โจมพวกเขาอย่างไม่ทันตั้งตัวดนัยควานกล้องมาเป็นอาวุธป้องกันตัว เกรียงใช้มีดพระที่เขาพกมาฟันไปที่เงาปีศาจ แต่มันกลับทะลุผ่านไปอย่างไร้ร่องรอย มีเพียงนวลที่ใช้มีดพระของเธอปัดป้องเงาปีศาจที่พุ่งเข้ามาด้วยความว่องไว พวกมันจับต้องไม่ได้ เกรียงตะโกนด้วยความตกใจ ในขณะที่ทุกคนกำลังต่อสู้กับเงาปีศาจที่จับต้องไม่ได้อยู่นั้น ชายปริศนาก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่ด้านหลังของนวล และในจังหวะที่เขากำลังจะแตะที่หลังของเธอ อานนท์ก็กระโดดเข้าขวางทันที ทันทีที่ร่างกายของอานนท์สัมผัสกับชายที่เป็นเงา เขาก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมา มันคือความเย็นยะเยือกที่ทำให้เขาสั่นไปทั้งตัว แต่ในชั่วพริบตานั้นเอง ภาพในหัวของอานนท์ก็ปรากฏขึ้นมา ภาพของชายคนหนึ่งที่เขารู้จักดี เอกชัย กำลังจ้องมองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า เอกชัย นี่นายใช่ไหม อานนท์ตะโกนอย่างไม่เชื่อสายตา กลับมาเถอะ เรามาช่วยนายแล้ว แต่ชายปริศนาที่เป็นเงากลับหัวเราะในลำคอด้วยเสียงที่เย็นชา เพื่อนของเจ้าได้ตายไปแล้ว เหลือไว้เพียงข้าที่รอต้อนรับพวกเจ้าสู่ความมืดมิด คำพูดนั้นทำให้อานนท์รู้สึกสับสน เขามองเข้าไปในดวงตาของเงาปีศาจที่อยู่ตรงหน้า และเขาก็เห็นแววตาที่คุ้นเคย แววตาของเอกชัยที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความมืดมิดนั้นจริงๆ ไม่จริง ฉันรู้ว่านายอยู่ข้างใน เอกชัย อานนท์ตะโกน ฉันจะไม่ยอมให้นายถูกควบคุม อานนท์คว้าปืนขึ้นมาและยิงไปที่ชายที่เป็นเงาอย่างไม่ลังเล กระสุนพุ่งตรงไปที่หน้าอกของเขา และทันทีที่กระสุนกระทบเข้ากับเงาของชายปริศนา เขาก็ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรง ฟิว ร่างของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรงและแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ทำให้เงาปีศาจที่อยู่รอบๆตัวพวกเขาทั้งหมดหายไปในพริบตา เมื่อความมืดมิดเริ่มจางหายไป ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเขาก็ทำให้ทุกคนถึงกับต้องหยุดชะงัก เอกชัย ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขา ร่างกายของเขายังคงสั่นเทา ดวงตาของเขาแดงก่ำและว่างเปล่าเหมือนคนไม่มีชีวิต แต่ก็มีประกายของความกลัวและความสับสนซ่อนอยู่ เอกชัย นายจริง ๆ ด้วย นวลพูดเสียงเบาพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาด้วยความดีใจ เอกชัย ด้านในตะโกนด้วยความตื่นเต้น แต่เกรียงกลับยืนนิ่ง และกวาดสายตาไปรอบๆอย่างระมัดระวัง อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้เขา เกรียงเตือนเสียงต่ำ เขายังไม่ปลอดภัย เอกชัยเงยหน้าขึ้นมองพวกเขา ดวงตาที่แดงก่ำของเขามีประกายบางอย่างที่บ่งบอกถึงความโหดร้าย และจู่ๆเขาก็เริ่มเปล่งเสียงคำรามต่ำๆออกมาทำให้พวกเขาทั้งหมดต้องถอยหนี เอกชัย เกิดอะไรขึ้นกับนาย อานนท์ตะโกนอย่างไม่เข้าใจ แต่เอกชัยกลับพุ่งเข้าหาพวกเขาด้วยความเร็วที่ไม่ใช่มนุษย์ พร้อมกับเงาที่คล้ายกับปีศาจปรากฏขึ้นจากด้านหลังของเขา ในวินาทีที่เอกชัยพุ่งใส่กลุ่มเพื่อน อานนท์ไม่รอช้า เขารู้ว่าเอกชัยไม่ใช่ตัวของเขา เขาจึงกระโดดหลบและตะโกนบอกทุกคนให้หาทางหยุดเอกชัยโดยไม่ทำร้ายเขา เกรียงรีบหยุดขอบยาที่ทำจากสมุนไพรออกมาอย่างรวดเร็ว นี่เป็นน้ำยาบริสุทธิ์จากสมุนไพรในป่าพราย ชายชรากล่าวเสียงสั่น มันอาจจะช่วยไล่วิญญาณชั่วร้ายได้ ในขณะที่ทุกคนกำลังต่อสู้กับเงาปีศาจที่จับต้องไม่ได้อยู่นั้น อานนท์ก็วิ่งไปหาเกรียงและรับขวดยามา เขารู้ดีว่าการจะทำให้น้ำยานี้สัมผัสกับเอกชัย ไม่ใช่เรื่องง่าย เอกชัยในร่างที่ถูกสิง มีพลังเหนือมนุษย์และเคลื่อนไหวได้เร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ เอกชัย สู้กับมัน อานนท์ตะโกนอย่างสุดเสียง นายไม่ใช่คนแบบนี้ คำพูดของอานนท์ทำให้เอกชัยชะงักไปชั่วขณะดวงตาที่แดงก่ำมีประกายความสับสนเกิดขึ้น นั่นเป็นโอกาสที่อานนท์ใช้ เขาตัดสินใจวิ่งเข้าประชิดตัวเอกชัย และเทน้ำยาบริสุทธิ์ลงบนร่างของเพื่อนรัก ทันทีที่น้ำยาบริสุทธิ์สัมผัสกับร่างของเอกชัย เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก็ดังขึ้น วิญญาณร้ายที่เป็นเงาสีดำค่อยๆ แยกตัวออกจากร่างของเอกชัยอย่างช้าๆ มันพยายามจะกลับเข้าไปในร่างของเอกชัยอีกครั้ง แต่กลับถูกพลังจากน้ำยาขับไล่ออกมา วิญญาณร้ายถูกขับไล่ออกจากร่างของเอกชัยอย่างสมบูรณ์ และเมื่อมันมองไปยังอานนท์และทีมด้วยสายตาที่เครียดแค้น มันก็หัวเราะในลำคอด้วยเสียงที่เย็นเยียบๆ พวกเจ้าทำลายสิ่งที่เป็นของข้า แต่พวกเจ้าไม่มีทางหนีพ้นจากคำสาปของป่านี้ เมื่อสิ้นเสียงวิญญาณร้ายก็พุ่งตรงไปยังหุบเขากลืนกิน และหายไปในความมืดมิด ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดที่ปกคลุมไปทั่ว เอกชัยล้มลงกับพื้นและหมดสติไป อานนท์และทุกคนรีบเข้าไปดูอาการของเขาด้วยความเป็นห่วง เมื่อเอกชัยฟื้นขึ้นมา เขามีสีหน้าที่อ่อนล้าและมีแววตาที่สับสน เกิดอะไรขึ้น ฉันจำอะไรไม่ได้เลย พวกเราช่วยนายแล้ว อานนท์กล่าวอย่างโล่งอก เอกชัยมองไปยังเพื่อนๆที่ห้อมล้อมเขาอยู่ และสีหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ฉันจำได้แค่ว่าฉันกำลังสำรวจป่า แล้วจู่ๆก็มีหมอกสีดำเข้ามาหาฉัน เกรียงดำนั้นขึ้นมา และกล่าวว่า หมอกนั่นคือสิ่งที่ทำให้ป่านี้เป็นที่เล่าขานว่าไม่มีใครกลับออกมาได้ มันคือสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ แต่สามารถควบคุมจิตใจคนได้ หลังจากช่วยเหลือเอกชัยได้สำเร็จ ทุกคนก็ตัดสินใจจะเดินทางกลับทันที แต่ในขณะที่พวกเขาเดินกลับไปตามเส้นทางเดิม อานนท์ก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆที่ดังขึ้นจากป่าอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงที่น่ากลัว แต่เป็นเสียงที่ดูเหมือนจะขอบคุณที่พวกเขาช่วยป่าไว้ การเดินทางออกจากป่าพรายไม่เหมือนกับตอนที่เข้ามาอีกต่อไป ทางเดินที่เคยทึบกลับสว่างขึ้นและเต็มไปด้วยแสงแดด เสียงนกร้องและเสียงสัตว์ป่าดังขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้น เมื่อพวกเขาออกจากป่าพรายได้สำเร็จ ทุกคนก็รู้สึกเหมือนได้กลับมาเกิดใหม่ พวกเขาช่วยชีวิตเพื่อนรักไว้ได้ และรอดจากป่ามรณะมาได้ แต่ในใจของพวกเขาก็ยังมีคำถามมากมายที่ไร้คำตอบ ทำไมวิญญาณร้ายถึงพุ่งเป้ามาหาพวกเรา แล้วทำไมมันถึงอยากควบคุมเอกชัยดนัยถามขึ้นมา เกรียงหยุดเดินและหันไปมองป่าพรายที่อยู่เบื้องหลัง ป่าแห่งนี้ไม่ใช่ป่าธรรมดา มันมีวิญญาณที่คอยปกป้อง และวิญญาณที่คอยทำลาย เขาหันกลับมาและพูดต่อว่า วิญญาณร้ายพุ่งเป้ามาพวกเราเพราะพวกเรามีสิ่งที่มันต้องการ และมันคือพลังพิเศษที่พวกเราทุกคนมีอยู่ในตัว อานนท์และทีมมองหน้ากันอย่างสับสน พวกเขาทั้งหมดมีพลังพิเศษอะไร แล้วทำไมป่าถึงต้องการมัน คำถามเหล่านี้ยังคงไร้คำตอบ และในขณะที่พวกเขากำลังเดินจากไป แสงสีแดงจางๆก็ปรากฏขึ้นจากในป่าพรายอีกครั้ง ราวกับป่าแห่งนี้กำลังรอให้พวกเขาได้กลับมาอีกครั้ง เพื่อไขปริศนาที่ยังคงค้างคาอยู่